ครับผม มาอยู่กับ N A M E อีกแล้วนะครับผม เสียงผมเป็นอะไรเลยครับผมดัดเสียง <laughs> เพื่อให้มันที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เพราะวันนี้ผมจะมาแข่งทัวร์นาเมนต์ในเกมดราก้อนบอลครับผมผมจะมาแข่งทัวร์นาเมนต์ครับผม มาเลือกตัวละครกันก่อนเลยครับผม วันนี้ผมเลือกโกคูซุปเปอร์ไซย่าตัวคู่กายผมเลยครับผม ไปเริ่มเลยครับผมคนแรกใครครับไดชินคันนะครับมาเลยครับผม ชาร์จพลังก่อนเลยครับ ต้านก่อนเอ้ย บล็อกไปก่อนครับผม เอ้ยไปโอ้โหแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลยครับผม แต่ในอนิเมะนี่โกคูไก่กาละเล่มากเลยซุปเปอร์ไซย่าเนี่ย เฮ้ยปล่อยพลังไปก่อน เหลี่ยมผมจะเหลี่ยมครับให้นี่มันลานขับสุดยอด ไม่ ข้าช้าไปก้าวเดียวเอ้ย ตายซะเอ้ยมันไม่เข้าเลยนี่วะเอ้ยเอ้ยเอ้ย โคตรอึดท่านผู้ชมยังอึด สูงกันเป็นไดชินคันโคตรอึดท่านผู้ชม โคตรอึด อย่างอึดครับท่านผู้ชมเฮ้ยป้องกันโอ้ยโอ้ยทันเวลา บอกไม่ทัน โคตรอึดไม่ปล่อยให้เหลี่ยมครับผมอยากเหลี่ยมพลังคือเตา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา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 มันเหลี่ยมขึ้น เอ้ยเอาอุ้ยมันเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นอีกแล้ว เหลี่ยมคืนครับผม นี่ก่อนโอ้ยโอ้ยโดนโดน โดนยิงไล่โดนยิงไล่หลัง นี่ก่อนเฮ้ยจ้าอุ้ยเอาอุ้ยเอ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 ้ยหนีปากจระเข้ กูเกือบตายนะมันชม ได้ชินคันยังโหดโอ้ข้อนี้ก่อนจะตาย จะตายแล้ว มันเหลี่ยมเกินอะได้ชินคัน ได้ชินคันขาเอาตายเลย เอ้ยบอลเก่งกีไปก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆบอกโอ้ยอ๋อโดนต่อเนื่องโอ้โหโกคูผมไม่ไหวจะตาย โกคูจะตาย โกคูผมจะตายนะผู้ชม ไอ้ไอ้โกคูจะตาย ไอ้ โอ้โห ตายเออ มันสู้ไม่ไหวจริงๆท่านผู้ชมโคตรโหดท่านผู้ชม ไม่น่าติดเล่นเลยอ้าวไม่น่าติดเล่นเลยแพ้อะไรเนี่ยโอ้โหเซลเป็นผู้ชนะโอ้แพ้เลยอะท่านผู้ชม โอ้ ไม่น่าติดเล่นเลยครับท่านผู้ชม เซลชนะซุปเปอร์ไซย่าที่สามโอ้โห อึ้ง โอ้ ไม่ไหวจริงๆครับท่านผู้ชม ตัวไหนที่มันฟรีมั้งเนี่ย ทาสึเกะก็มาครับผม พันแปด ที่นี่มันหมื่นแปดนี่หว่า อันไหนที่มันเป็นพันแปดมั้งเนี่ย อ๋อแต่ละตัว เสียเงินทั้งนั้น อ่าเจ็ดวันโอเค ตัวไหนโอ้โหไม่มีตัวไหนที่มา สู้ข้างกายได้เลย มีโกคูซุปเปอร์ไซย่าเลยแหละที่ ผมอัพมาตัวเดียวท่านผู้ชม เป็นตัวเดียวที่ผมอัพสูงสุดแล้ว แพ้แบบนี้โอ้โหไม่มีตัวไหนที่คิดว่าจะสู้ต่อได้แล้วอะ เราเอานารูโตะลงสู้ไหมเออ เราเอานารูโตะไป เฮ้ยนารูโตะเจอนารูโตะครับผมแต่รอบนี้โอ้โห เจอตัวเอง โอ้ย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 โอ้โห ป้องกันก่อน เฮ้ยเฮ้ยกระสุนวงจักรเฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโคตรเหลี่ยมเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเตอเหรอเหลี่ยมเตอ เฮ้ยป้องกันเออ เออ เหลี่ยมคืนครับผม นารูโตะเตะเสยคางตัวเอง อย่าให้มันเป็นเก้าหางได้นะผู้ชมอย่าให้มันแปลงร่างเป็นเก้าหางได้ อย่าให้มันแปลงร่างเก้าหางได้เออ อย่าให้มันแปลงร่างเก้าหางได้ไอ้ป้องกัน ถ้ามันแปลงร่างเก้าหางได้ผมซวยเลยท่านผู้ชม ให้มันแปลงร่างได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตีเออเออเยี่ยมเตอะ เออ ไม่ต้องแปลงไม่ต้องแปลงร่าง ตายไปก่อน ไม่ต้องแปลงร่าง ตอนนี้สายไปแล้วเลือดแกเหลือกระติดเดียวเองทำอะไรได้ เออเอออย่าให้มันแปลงร่างท่านผู้ชมถ้ามันแปลงร่างผมแพ้แน่เพราะว่านารูโตะผมไม่ได้อัพด้วยท่านผู้ชม เอากัวไก่มาสู้ เออ ยังดีนะแปลงละยังดีนะถ่วงเวลาไว้ทันอะ ถ้ามันแปลงร่างนี่ผมซวยเลยท่านผู้ชม อุ้ยเจอโกคู จะไหวไหมเนี่ย แค่นารูโตะร่างแรกแทบไม่ไหวเลยนี่มันโกฮังพูดผิด โกฮัง เอ้ยมันไม่บล็อกโอ้โหโอ้โหโอ้โหบล็อกก่อน กระสุนวงจักร อย่า เปิดพลัง เดี๋ยว เปิดพลังกงจักรสังหารไม่ใช่ดีกว่านารูโตะท่านี้มันชื่อว่าอะไรวะไม่รู้ไม่เคยดูนารูโตะ กระสุนวงจักร เออ เออเป็นขั้นสามทำอะไรได้ เป็นขั้นสามข้าคือนารูโตะเว้ย โอ้โหโอ้โหโดนโดนโดนโอ้ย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  เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีช้าโอ้โห ตีไม่ทัน เออเออตีโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหนีโอ้โหมาดิครับ ต่อต่อเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโอ้ เอ้ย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 มันเข้าใกล้กลัวโดนเหลี่ยม กระสุนกองจักร เออ โอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหลือเหลือเหลือนิดเดียวตายซะ เออ เกือบไม่รอด ตอนนี้ภาคเสียบ คนภาคแสบคอมากๆ เฮ้ย เฮ้ยรอบรอบรองชิงชนะเลิศแล้ว เฮ้ยไม่ใช่สินี่มัน รอบสี่คนสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็โอ้ยเฮ้ยช้าโอ้โห อุปยีต้าร่างสี่ มา ปล่อยท่าที่มีพลังสูงที่สุดของนารูโตะ อย่าอย่าอย่า เฮ้ยปล่อยโอ้บอกไม่ทัน พลังไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบจิต้าเบจิต้าเหลี่ยมเบจิต้าเหลี่ยมเตอะ ปล่อยพลังไปก่อนเลย เฮ้ยปล่อยบล็อกโอ้โหเกือ บล็อกเฮ้ยโอ้โห คือเบจิต้าเบจิต้าอ่อนให้หน่อย เบจิต้าแกมีพลังร่างสี่นะ ฉันมีพลังเก้าหางแกมีพฉันมีพลังจิ้งจอกเก้าหางแกมีพลัง จะบอกไว้อย่างหนึ่งนะฉันมีพลังของจิ้งจอกเก้าหางอยู่ส่วนแกก็เป็นแค่ก็มีพลังแค่ลิงแดงร่างสีกระจอกกระจอก เอ ตาย ตาย ตายเหอะ ขอเหอะตาย แพ้ทีขอชนะขอชนะทัวร์นาเมนต์นี้ไม่เคยชนะเลย ไอ้ไอ้เออ แน่จริงก็ปล่อย Final Slash มาดิ ปล่อยพลังไปก่อนเลยครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยปล่อย โอ้ย ต้านพลังไม่ไหว พลังแรงจริงนะท่านผู้ชม เฮ้ยโคตรอืดอะท่านผู้ชม เฮ้ยอย่างอืดเอ้ยจะตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตาย ตาย เฮ้ยเอ้ยบล็อกเอ้ยบล็อกไม่ทันเฮ้ยขอชนะขอชนะขอชนะ ขอชนะเหอะขอขอชนะเออเกือบตาย โอ้โหเกือบตายนารูโตะตัวแบกโอ้โห เกือบตายเฮ้ยรองชิง รองชิงชนะเลิศ เฮ้ยโกหัง ใครจะชนะมาดูกัน ปล่อยพลังเอ้ยเอ้ยโกหังฉันรู้ฉันรู้ทันโอ้โหมันบล็อกไม่ได้ เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโกหังอย่างเหลี่ยม โอ้โหทันปล่อยพลังทันก่อน เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ยไอ้โอ้ยเอ้ยมันบล็อกไม่ได้ นารูโตะ จิ้งจอกเก้าหาง เฮ้ยมันเฮ้ยมันกดบล็อกไม่ติด เป็นไร ตาย ฉันไม่ยอมตายง่ายๆหรอก ทัวร์นาเมนต์นี้ฉันจะไม่ยอม เงินหนึ่งล้านต้องเป็นของฉัน ตายโอ้โหผมนี่แหละตาย คันแขน ชาร์จพลังก่อน ต่างคนต่างต่อให้มาดิครับ ตาย โอ้ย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 โกหังโกหังอึด โอ้โหโหโห แกชนะบีเดียวร่างสุดยาได้ไง เฮ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอ้ยมันวาร์ปโอ้โห มันวาร์ปต่อหน้าเลยมา ดูสิไคโอเคนเหรอเอ้ยโอ้โห เมื่อกี้สลับกันต่อยเลย เวลาตายของแกแล้วโกหัง ลาก่อน จบแค่นี้นะ เงินหนึ่งล้านต้องเป็นของฉัน เฮ้ กูขอหนึ่งล้านทำไมกูได้ห้าร้อยอีอ่ะ แม่ง เงินหนึ่งล้าน ทำไมกูได้ห้าร้อย โอ้โหสู้แทบตายกูได้แค่ห้าร้อยอีอ่ะ เอาไปทำเหี้ยอะไรได้แม่งตัวละครแม่งตั้ง หมื่นสองหมื่นเหี้ยมาห้าร้อยเอามาทำพ่องเหรอ โอ้ ทุกคนจบอย่างพีครับผู้ชม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม